ผู้หญิงเป็นเพศที่เซ็กยากจริงไหมคะ
ไม่ได้เป็นผู้หญิงทุกคนนะคะ
คนที่เขาเสร็จยากอะค่ะที่เขามีปัญหาส่วนใหญ่กันเลยเนาะเขาก็แบบมีการไป search มาแล้วว่าต้องทำอะไรยังไงบ้างบางคนเขาทำมาหลายอย่างแล้วจริงๆแล้วปัญหาการที่เสร็จยากอะค่ะเกิดจากอะไร
เกิดได้หลายปัจจัยจริงๆค่ะ อาจจะเกิดจากภาวะความเครียดสะสมเป็นซึมเศร้า มีประวัติ relationship ที่ไม่ค่อยดี สาเหตุทางกายอาจจะเกิดจากโรคประจำตัว เช่นโรคบางโรคที่ส่งผลต่อการไหลเวียนของเลือด เช่นโรคเบาหวานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่ายาที่ทานเป็นประจำ เช่นยา antidepressant หรือว่ายาลดความดันอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่งผลทำให้ความอยากต้องการทางเพศน้อยลงได้ค่ะ ฮอร์โมนที่ไม่สมดุล เพศหญิงที่มีฮอร์โมนเอสโตรเจนต่ำ หรือเพศชายที่มีเทสโทสเตอโรนต่ำ หรือว่า happy hormone ของเรา เช่นฮอร์โมนออกซิโทซิน อันนี้ก็คือความอยากหรือว่าความต้องการทางเพศเนี้ยค่ะ ก็จะน้อยลง ถ้าความต้องการทางเพศน้อยลง จะถึงจุดสุดยอดหรือ orgasm ได้ยากกว่าปกติใช่ค่ะ
ยาก อา
ส่วนถ้าฮอร์โมนที่มีสูงกว่าเกณฑ์ปกติ เช่นโปรแลคติน หรือว่าเซโรโทนินตัวพวกนี้ค่ะ ทำให้ถึงจุดสุดยอดยากกว่าปกติเหมือนกันค่ะ